ของดี ของดีค่ะของดีนะเออ
โดนคุณใส่
โอ้ยกินได้หลายคนอ่ะ
ไม่ได้มีบะหมี่อย่างเดียวนะ วันนี้เรามีเผือกทอด
ใจจนแทบจะตายจริงๆฉันก็รู้ดีว่าอยู่แบบนี้
เผือกทอดอร่อย ชอบหมดทั้งสามรสเลย
ได้นานให้เขาที
แนะนำจัดเป็นแพ็คสามไปเลย
ยิ่งไกลเธอยิ่ง
ไข่ปูเด็ดมาก
ไข่ปูอร่อย
อันนี้คือกินง่ายไอ้อันเผ็ดอะมันเผ็ดนิดๆเลยนะอร่อย
ไม่อยากให้เธอไปไม่รู้เป็นไรเมื่อ
ไม่ได้
อยากหยุดเวลาเอาไว้หยุดมันได้แค่นั้นแต่ก็คงได้แค่ฝันสุดท้ายต้องยอมให้เธอไป
โอ้ฟังเข้าไลฟ์
เห็นกิน กินกัน
อัดข้าวไปจานอัดแม่ทอดไข่เจียวอีก แล้วก็นี่อีกอะไรนะ เค้กสองก้อนน่ะไม่น่าเลยเบส
คะน้าหมูกรอบด้วยเห็นกิน
น้ำหมูกรอบอีก
น้ำหวานอีก
น้ำหวานอีกเพียบ
น้ำหวานที่รักซื้อให้
เออทิ้งเต็มไปหมดเลย
ลืมกินกามันมุก
จริง
Today too much eat.
ไหนแกะ
เพื่อนๆคะ
แกะไข่ปูเลย
ในตะกร้ามันจะมี3รส
เอามา
ถ้ามัน
นะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากลองกิน 3
ฮะ
คุณตาม
รสก็คือรสเผ็ดไข่ปูแล้วก็ต้นหอมลองกดที่ตะกร้า
เออทำนู่นทำนี่
นี่รสต้นหอม
นี้นะคะรวม3รสเลย 159 บาท
แต่ซื้อแบบสามรสไปเลยนะเจปูเนาะ
ได้ชิมทุกรส
จริงเพราะที่จริงอ่ะอร่อยทุกรสเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือรสไข่ปู
นี่ไงลูกข้างหลัง
เมื่อไหร่ผักกรอบจะมาอีกเนาะผักกรอบเจ้าไหนอะ
159 บาท
ข้างหลังเขาจะมีผักกรอบตอนที่เราขายแบบ
ที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
ตาแล้วเนาะ
รวมไลท์รวมไลท์
ไอ้กระเจี๊ยบอะอร่อย ป้าแตงอะกินกระเจี๊ยบไปเป็น10 ซอง
กระเจี๊ยบอร่อยมากจริง
เขาทำแบบใหม่แล้วก็กรอบมาก
ค่ะ
กรอบอร่อยด้วยเขาน่าจะไปอบด้วยวิธีอะไรแปลกประหลาดของเขาอะผลไม้ทั้งลูกมาออกมาเป็นแบบนั้นอะ อร่อยจริง
เค็มไปไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมนู่นแย่งมากินก่อน
เติมน้ำเพิ่มไหมคะ
เติมน้ำดีกว่า
หอมมากหอมมาก
อร่อยอร่อย
เราว่าเหมือนต้องเติม
นี่
เอา
น้ำเพิ่มนิด
คืออร่อย
ตรงนั้นไอ้นี่ดูดิ
คือ อันเนี้ยเส้นอร่อย
ป้าแตง
ไว้
ขอเติมอันนี้นะ
ป้าแตงบอกขอเรียกสติก่อนใจหายแวบๆว่าขาไปแล้ว
ค่ะดิฉันอ๋อ
อย่าไปตกใจ
น่าตัวไปนอนตรงนู้นละ
วันแม่ที่ลุงซันมาอุ้มไปไงนี่ก็ใกล้วันแม่แล้วเนี่ย
วันแม่
ขาเราอ่ะ
ตกต้นไม้
เออ ที่ตกต้นไม้ไปอ่ะ
นะคะ
อันนี้อร่อย
มา
ถ้าในสูตรเขาก็จะใส่พริกชี้ฟ้ากับหน่อไม้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เติมเพิ่มได้
อร่อยมากอ่ะ
ก็คือเหมาะแบบเพื่อนมาปาร์ตี้ชาบูหมูกระทะอย่างเงี้ยเนาะ
ป้าแตง
ค่ะ
เซ็ต3ถุง ได้ไปเลย3ถุง
เหลือ
ปากนี่ออก
249 บาท
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ ที่เขาขายเป็นเซ็ต
ถุงไม่ถึงร้อยก็ค
249 หาร 3
ือตกถุงละ83 บาท
ใช่ถูกต้องค่ะ
83
อันนี้คือหนึ่งซองเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
ไอเราก็คือพยายามให้แกะออกมาเพราะว่าจะเอาซองเล็กข้างในออกมา
ไม่ใช่เขาหมาย
เหมือน
คือ
ถึงว่าได้ไปสามถุงใหญ่ๆ
อ่ะ
เนี่ยสามถุง
เออ
เลย
แบบนี้
คืออธิบายก่อนเพื่อนๆหลายคนนะอาจจะแบบว่าไม่พอเราคำนวณมาเป็น3บางคนฟังอะพอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป3ซองเนี้ยมันตกเท่าไหร่200เท่าไหร่
240
49 บาทหรือ 59 บาทก็คือ
200 อ่ะ 200กว่านั้นน่ะ
249
200